สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูราณีโพจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาอาเซียนศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเศรษฐกิจของอาเซียน เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC มีสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศ ได้แก่ไทย เมียนมา กัมพูชา ลาว เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน โดยมีประชากรรวมกันกว่า 640 ล้านคน ซึ่งอาเซียนได้จัดตั้งประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2558 ประกอบด้วย ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ซึ่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC เป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่มีเป้าหมายเพื่อให้อาเซียน เป็นภูมิภาคที่มีขีดความสามารถในการแข่งขัน และมีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน หลังจากที่สมาชิกอาเซียนได้เข้าสู่ AEC แล้ว จะมีแผนดำเนินงานอย่างไร เพื่อให้เกิดการรวมตัวทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้ง และเกิดประโยชน์สูงสุด อาเซียนได้วางแผนงานประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 2025 หรือ AEC Blueprint 2025 ซึ่งเป็นแผนงานฉบับใหม่ที่กำหนดทิศทางวางกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจของอาเซียน ในระยะ 10 ปี ระหว่างปี 2559 ถึง 2568 ซึ่งครอบคลุมการดำเนินงาน 5 ด้าน ได้แก่ 1. การเป็นเศรษฐกิจที่มีการรวมตัวและเชื่อมโยงในระดับสูง 2. มีความสามารถในการแข่งขัน มีนวัตกรรม และมีพลวัต 3. ส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจ และความร่วมมือรายสาขา 4. ครอบคลุมทุกภาคส่วน ยืดหยุ่น มุ่งเน้นประชาชน มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง 5. การเป็นส่วนสำคัญของประชาคมโลก แล้ว AEC มีประโยชน์อย่างไร สำหรับผู้บริโภค มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าและบริการที่มีคุณภาพและหลากหลายมากขึ้น ผู้ส่งออกมีโอกาสในการส่งออกมากขึ้น จากการเปิดตลาดสินค้าและบริการที่เพิ่มขึ้นของอาเซียน ผู้ประกอบการสามารถนำเข้าสินค้าและวัตถุดิบได้ในราคาที่ถูกลงและคุณภาพสูงขึ้น รวมถึงย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอาเซียนอื่นได้ และใช้ประโยชน์จากระบบการขนส่งและโลจิสติกส์ที่สะดวกและมีค่าใช้จ่ายลดลง นักลงทุนและบุคลากรวิชาชีพ สามารถเข้าไปจัดตั้งธุรกิจ หรือไปให้บริการในประเทศอาเซียนอื่นได้ง่ายขึ้น ติดตามข้อมูลการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ หรือความตกลงการค้าเสรีได้ที่ Facebook Fanpage และเว็บไซต์ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ และอย่าลืมแอดไลน์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่ออาเซียนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำความหมายและความสำคัญของประชาคมอาเซียน รวมไปถึงสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนค่ะ ประชาคมอาเซียนคืออะไร หรือ AEC คืออะไร หลายคนอาจยังสงสัย วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับคำว่า ประชาคมอาเซียน AEC กันค่ะ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asian Nations หรือประชาคมอาเซียน เป็นเป้าหมายการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหมด 10 ประเทศ ประกอบด้วย ไทย พม่า ลาว เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา และบรูไน เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองและขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนในเวทีระหว่างประเทศ รวมถึงให้อาเซียนมีความแข็งแกร่ง มีภูมิต้านทานที่ดีในการรับมือกับปัญหาใหม่ๆระดับโลก ประชาคมอาเซียน เปรียบกับการเป็นครอบครัวเดียวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน ถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2546 พร้อมกับมีการร่วมลงนามในปฏิญญาให้เป็นประชาคมเดียวกันให้สำเร็จภายในปีพุทธศักราช 2558 พร้อมกับมีการแบ่งประชาคมย่อยออกเป็น3ประชาคม หรือ3เสาหลักได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC เกิดขึ้นมาจากการพัฒนาสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากสมาชิกอาเซียนเห็นว่าปัจจุบันอาเซียนมีจำนวนประเทศ 10 ประเทศ มีประชากรเกือบ 500 ล้านคน ดังนั้นถือว่าเป็นเศรษฐกิจในภูมิภาคขนาดใหญ่ จึงควรร่วมมือกันเพื่อทำให้อาเซียนมีความเข้มแข็งในด้านต่างๆ มากขึ้น เหตุนี้เองอาเซียนจึงกลายสภาพเป็น AEC ในที่สุด โดยจะก่อตั้ง AEC อย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2558 ซึ่งจากเดิมจะก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 อย่างไรก็ตาม อนาคตข้างหน้า AEC มีแนวโน้มขยายเป็นอาเซียนบวก 3 คือ เพิ่มจีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น ก่อนที่จะเป็นอาเซียนบวก 6 โดยเพิ่ม จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และอินเดีย ในการประชุมสุดยอดอาเซียน อาเซียน Summit ครั้งที่ 8 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2545 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ที่ได้เห็นชอบให้อาเซียนกำหนดทิศทาง ได้มีการดำเนินงานที่แน่ชัด เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน ได้แก่ การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยจะมีตลาดและฐานผลิตร่วมกัน และจะมีการเคลื่อนย้ายสินค้า บริการ การลงทุน เงินทุน และแรงงานมีฝีมืออย่างเสรีสำหรับการตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ได้กำหนดให้สำเร็จภายในปีพุทธศักราช 2558 จุดแข็งประเทศอาเซียน ไทยเป็นฐานการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม และสินค้าเกษตร มีแรงงานจำนวนมาก มีศูนย์กลางเชื่อมโยงคมนาคมด้านต่างๆ ลาว ค่าจ้างแรงงานต่ำอันดับ2ในประเทศอาเซียน การเมืองมีเสถียรภาพ สิงคโปร์ รายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี และแรงงานมีทักษะสูง อันดับ1ในอาเซียน และอันดับ 15 ของโลก เวียดนามมีปริมาณน้ำมันอันดับที่2ในเอเชียแปซิฟิก อินโดนีเซีย ขนาดเศรษฐกิจใหญ่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จำนวนประชากรอันดับ1ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กัมพูชา มีค่าจ้างแรงงานต่ำอันดับที่1ในอาเซียน และมีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลายและสมบูรณ์ มาเลเซีย มีทรัพยากร ปริมาณสำรองน้ำมันอันดับที่3 ปริมาณก๊าซธรรมชาติอันดับที่2ในเอเชียแปซิฟิก พม่า มีพรมแดนเชื่อมต่อจีนและอินเดีย มีค่าจ้างแรงงานต่ำอันดับที่3ในอาเซียน มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจำนวนมาก บรูไน มีการเมืองค่อนข้างมั่นคง และมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี อันดับ2ในอาเซียน และอันดับที่ 26 ของโลก เป็นผู้ส่งออก และมีปริมาณสำรองน้ำมันอันดับ 4 ในอาเซียน ฟิลิปปินส์ แรงงานทั่วไปมีความรู้และสื่อสารภาษาอังกฤษได้ อาชีพในอาเซียน ผลจากการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 9 ณ เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ได้กำหนดให้จัดทำข้อตกลงยอมรับร่วมกัน ด้านคุณสมบัติในสาขาวิชาชีพหลัก เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายนักวิชาชีพ หรือแรงงานเชี่ยวชาญ หรือผู้มีความสามารถพิเศษของอาเซียนได้อย่างเสรี ซึ่งได้กำหนดครอบคลุมทั้งหมด 8 อาชีพ และมีข่าวว่าอาจจะมีการเพิ่มจำนวนอาชีพขึ้นมาอีกในลำดับถัดไปสำหรับ 8 อาชีพที่มีข้อตกลงกันแล้ว ให้สามารถเคลื่อนย้ายไปทำงานได้อย่างเสรี ได้แก่ 1. อาชีพวิศวกร 2. อาชีพพยาบาล 3. อาชีพสถาปนิก 4. อาชีพการสำรวจ 5. อาชีพนักบัญชี 6. อาชีพทันตแพทย์ 7. อาชีพแพทย์ และ 8. อาชีพการท่องเที่ยวและการบริการ การเคลื่อนย้ายแรงงานฝีมือเสรีในกลุ่ม 8 อาชีพนั้น มีผลดีต่อประเทศไทยไม่น้อย เพราะในภาพรวมสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาในไทย มีศักยภาพในการผลิตบุคลากรในสายวิชาชีพทั้ง 8 ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ซึ่งทำให้ผู้จบการศึกษาในสายวิชาชีพทั้ง 8 ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก มีตลาดงานที่เปิดกว้างมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังดูแลในเรื่องมาตรฐานของคนจากประเทศต่างๆในอาเซียน ที่เข้ามาประกอบอาชีพทั้ง 8 อาชีพในไทยด้วยเช่นกัน เพราะอาจจะมีผู้ที่มาจากประเทศอื่นที่มาประกอบอาชีพในไทย มีปัญหาความอ่อนด้อยในเรื่องมาตรฐาน ซึ่งถ้าดูแลไม่รอบคอบรัดกุม อาจก่อเกิดผลกระทบกับสังคมไทยในทางลบ และอาจส่งผลต่อปัญหาการประกอบอาชีพของคนไทยเอง ข้อห้ามของ 10 ประเทศอาเซียน ประเทศบรูไน ดารุสลาม 1. ควรหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าสีเหลือง เพราะถือเป็นสีของพระมหากษัตริย์ 2. การทักทายจะจับมือกันเบาๆ และสตรีจะไม่ยื่นมือให้บุรุษจับ 3. การใช้นิ้วชี้ไปที่คนหรือสิ่งของถือว่าไม่สุภาพ แต่จะใช้หัวแม่มือชี้แทน 4. จะไม่ใช้มือซ้ายในการส่งของให้ผู้อื่น 5. สตรีเวลานั่งจะไม่ให้เท้าชี้ไปทางผู้ชาย และไม่ส่งเสียงหัวเราะดัง 6. วันหยุดคือวันศุกร์และวันอาทิตย์ 7. จัดงานเย็นต้องจัดหลัง2 ทุ่ม กัมพูชา 1. ผู้หญิงห้ามแต่งตัวเซ็กซี่ ผู้ชายถ้าไว้ผมยาวจะมีภาพลักษณ์เป็นนักเลง 2. ห้ามจับศีรษะ คนกัมพูชาถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดของร่างกาย 3. การสบตามากเกินไปถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ อินโดนีเซีย 1. ไม่ควรใช้มือซ้ายในการรับส่งของ คนมุสลิมอินโดนีเซียถือว่ามือซ้ายไม่สุภาพ 2. นิยมใช้มือกินข้าว 3. ไม่ควรชี้นิ้วด้วยนิ้วชี้ แต่จะใช้นิ้วโป้งแทน 4. ไม่จับศีรษะ คนอินโดนีเซียรวมทั้งการลูบศีรษะเด็ก 5. การครอบครองยาเสพติด อาวุธ หนังสือรูปภาพอนาจารมีบทลงโทษหนัก อาทิ การนำเข้าและครอบครองยาเสพติด มีโทษถึงประหารชีวิต 6. บทลงโทษรุนแรงเกี่ยวกับการค้าและส่งออกพืชและสัตว์กว่า 200 ชนิด จึงควรตรวจสอบก่อนซื้อหรือนำพืชและสัตว์ออกนอกประเทศ 7. มอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องมีมิเตอร์ 8. งานศพใส่ชุดอะไรก็ได้ ลาว 1. ลาวขับรถทางด้านขวา 2. ติดต่อราชการต้องนุ่งซิ่น 3. เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มหัว 4. ถ้าเพื่อนคนลาวเชิญไปพักที่บ้านห้ามให้เงิน 5. อย่าซื้อน้ำหอมให้กัน 6. เข้าบ้านต้องถอดรองเท้า และถ้าเขาเสิร์ฟน้ำต้องดื่ม มาเลเซีย 1. ใช้มือขวาเพียงข้างเดียวในการรับประทานอาหารและรับส่งของ 2. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องต้องห้าม เมียนมาหรือพม่า 1. ไม่ควรพูดเรื่องการเมืองกับคนไม่คุ้นเคย 2. เข้าวัดต้องถอดรองเท้า ถุงเท้า 3. ห้ามเหยียบเงาพระสงฆ์ 4. การให้นามบัตรต้องยื่นให้สองมือ 5. ไม่ควรใส่กระโปรงสั้น กางเกงขาสั้น ในสถานที่สาธารณะและศาสนสถาน 6. ผู้หญิงชอบทาธนาคา ผู้ชายชอบเคี้ยวหมาก ฟิลิปปินส์ 1. เท้าสะเอวหมายถึงท้าทาย เลิกคิ้วหมายถึงทักทาย 2. ใช้ปากชี้ของ 3. กินข้าวบ้านเพื่อนสามารถห่อกลับได้ แต่ควรมีของฝากให้เขาด้วย 4. เริ่มตกแต่งบ้าน2 เดือนต้อนรับวันคริสต์มาส สิงคโปร์ 1. การหลบหนีเข้าสิงคโปร์และประกอบอาชีพเร่ขายบริการผิดกฎหมาย จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง 2. การลักลอบนำยาเสพติด อาวุธปืน และสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ จะได้รับโทษอย่างรุนแรงถึงขั้นประหารชีวิต 3. การขึ้นบันไดเลื่อนให้ชิดซ้าย 4. ห้ามทิ้งขยะเรี่ยราด ห้ามเก็บผลไม้ในที่สาธารณะ เวียดนาม 1. เวียดนามไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพอาคารหรือที่ทำการต่างๆของรัฐ 2. คดียาเสพติด การฉ้อโกงหน่วยงานของรัฐ มีโทษถึงประหารชีวิต 3. ตีกลองแทนออดเข้าเรียน 4. ชุดนักเรียนหญิงเป็นชุดอ่าวหยาย 5. คนภาคเหนือไม่ทานน้ำแข็ง 6. ไม่ถ่ายรูป3คนอย่างเด็ดขาด เพราะถือว่าจะทำให้เบื่อกัน หรือแยกกัน หรือใครคนใดเสียชีวิต 7. ต้องเชิญผู้ใหญ่ก่อนทานข้าว ไทย 1. ไปศาสนสถานควรแต่งกายเรียบร้อย ก่อนเข้าอุโบสถต้องถอดรองเท้า 2. ห้ามพระสงฆ์สัมผัสสตรี 3. สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะ การละเมิดใดๆถือเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญ 4. ทักทายกันด้วยการไหว้ 5. ถือว่าเท้าเป็นของต่ำ ไม่ควรพาดบนโต๊ะหรือเก้าอี้ หรือหันทิศทางไปที่ใคร 6. ธงชาติถือเป็นของสูง ไม่ควรนำมากระทำการใดๆที่เป็นการเหยียดหยาม 7. การแสดงออกทางเพศในที่สาธารณะยังไม่ได้รับการยอมรับในวัฒนธรรมไทย เป็นอย่างไรบ้างคะ ทราบความหมาย ความสำคัญ และข้อควรรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนกันแล้ว อย่าลืมนำไปปฏิบัติ และเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นประชาคมอาเซียนกันนะคะ
เมื่อทบทวนบทเรียนจบแล้วนะคะ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสืออาเซียนศึกษา ในหน้า 52 และหน้า 53 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ